คนนี้เหรอครับคนนี้ <laughs> เป็นคนในแฟนพี่หน่อยนะ ก็คือ เนี่ย เตะตะกร้อเก่งนะเนี่ย ขายของไอ้ตลาดนัดเหมือนกัน เนี่ย ทำสีผมแบบแปลกๆนี่เหรอ น่า เป็นเพื่อนไอ้พี่หน่อยนะแล้วก็เรื่องของเพื่อนนนก็คือไอ้เรื่องไอ้ สีผมแปลกๆ เหมือนก็ล็อกน้องตะฟอนยังไงไม่รู้ คล้ายกันแต่เนี่ยทำไฮไลท์ มากกว่า